สวัสดีบนต้นนะครับ อยู่กับผมครับลุงเอ็มเต็มร้อยนะครับ หัวน้ำครับ ปิดตาสวยนะครับ อยู่คอนไม่ใหญ่รังก็ไม่ใหญ่มากนะครับ ดำๆครับ ต่ำๆครับ 2-3 เมตรนี่นะครับโดยประมาณนะครับ ตำแหน่งของรังนะครับ ขึ้นไปบนค้อนบ่ได้นะครับนั่งอยู่ข้างล่างเอานะครับนี่ นี่ครับหัวน้ำปิดตานะครับ สวยมากๆเลยครับ ผมต้องไปเบื้องข้างล่างนะครับ ครับก้อนหัวน้ำครับ สวยๆครับ น่าจะได้1 กิโลอยู่มั้งครับเนี่ย สวยไหมครับ ปิดตาสวยๆเลยนะครับ ไปครับ ไปดูข้างนอกกันนะครับ ไปถุงย่ามก่อนดีกว่าสะพายนะครับ เอาเฉพาะ หัวน้ำนะครับ เอาเฉพาะหัวน้ำมานะครับ ตัวอ่อนไม่ได้เอาลงนะครับ ถุงยามครับ นะครับ ขึ้นต่ำๆกับห้อนนะครับ ครบทั้งในหมอดเดียว ไปทิมให้ ตามตัวนะครับตามตัวกินน้ำ2 ตัวนะครับย่างไปตั้งไก่นะครับ ผมว่าอยู่ครับมันต้องอยู่ต่ำๆนะครับ มันบินห่างนะครับมันบินแบบ บ่เห็นถ้ามันแบบเป็นฝูงมามันก็ตามง่ายแหละครับ มัน2 ตัวนึง มาทีละ2 ตัว2 ตัวนะครับ สวยงามมากนะครับ น่าจะได้โล ถึงบ่บุ แต่ถ้ามัน โล2นี่ได้ขวดหนึ่ง โดยประมาณนี้ น้ำเพิง พบไปหันก็ที่พบใหม่หรอก
ไม่เลย ติดตามงานของอยู่
มันอยู่ไหนวะ มันไปนี่ได้ป่ะตา ไปออกสาได้ป่ะคือเก่าป่ะหรือต้องเลี้ยวไปน้ำสวนยางวะ
รับทุกอย่างเลย
ตะกี้ผมกับมาเที่ยวประจำอะทั้ง หน้าเพิงผม ออกจากป้านั่นเขาว่าป้าแต่ป้านี่ไม่เคยย่างเที่ย
น้ำเพิ่งเหลือหลายขวดบ่อยู่บ้าน
หลายอยู่ยัง นี่ต้นน้ำเพิง ใหม่
มาถ้าเขาสั่งว่ะ
น้ำเพิงเก่าเหลืออยู่จะขวด อ่ะจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมนะครับฮ้อนอยู่ได้ว่าบ่ฮ้อนก็ได้ เสือก็บ่ยอมถอด ไปครับกลับบ้าน